ครับ สวัสดีช่วงยามสายที่สดใสนะครับ สดใสจนร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็เย็นนิดๆ นะครับ เย็นนิดๆ นะครับ อย่างข้าวแปลงนี้นะครับ เห็นข้าวออกรวงกันระยงระยางระเยอะระยะ ระโยระยาเนาะ ว่ายังไงดีนะครับ อุลุดอาลาด <laughs> ออกรวงกันอุลุดอาลาดนะครับ ผสมผสานไปกับกอหญ้าพวกนี้นะครับ กอหญ้าก็ออกกันเยอะนะครับ ก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเข้าไปถอน ไม่ต้องไปอะไรแล้วแหละครับ ก็ปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ วันนี้ก็ช่วงยามสายของวันที่ 23 ตุลาคมแล้วนะครับ นะ ก็จะใกล้เวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวเต็มทีแล้วนะครับ ก็บางพื้นที่ก็เกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ ข้าวนาปีเนี่ย คือข้าวที่ปลูกในนาแห้ง เช่นข้าวไร่ หรือว่าข้าวน้ำน้อย หรือว่าข้าวที่ออกรวงเร็วอะนะครับ เขาก็จะเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ เอาอย่างแปลงนาที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็ยังรอไปก่อน ยังรอไปอีกสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ก็คงจะต้องได้เก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าข้าว ถ้าเกิดว่ามันสุกมันเหลืองแล้วแบบนี้มันจะรวดเร็วมากๆ เลยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่รวดเร็วนะครับ แค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์ต่อจากนี้ไปเนี่ย อาทิตย์กว่าเนี่ยนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นะ เราจะไม่ปล่อยให้ข้าวมันสุกพร้อมกันหมดนะ เราจะไม่รอแบบนั้นนะครับ คืออันไหนที่มัน คือถ้าเกิดว่ามันสุกเป็นวงกว้างแล้วก็เยอะแล้วนะครับ แล้วก็อันที่สุกไปก่อนหน้านี้มันเริ่มรวง มันเริ่มที่จะงอจะหักอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องรีบเกี่ยวเลยนะครับ อย่างข้าวที่มันเขียวตามหลังมาเนี่ย เราก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลย ถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวมือเราก็จะปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ เราก็มาเกี่ยวรอบสองครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้าวที่ใช้รถเกี่ยว มันก็ต้องเกี่ยวไปเป็นข้าวลีบไปเลยนะครับ ก็เสียหายไปเลยนะครับ ก็ต้องทำใจในปีนี้นะครับ คือเราจะต้องเอาข้าวที่มีปริมาณเยอะไว้ก่อนนะครับ อย่างข้าวที่สุกเยอะนะครับ เราต้องเอาปริมาณนั้นไว้ก่อน ไอ้ที่หลังๆ ที่มันส่วนน้อยเราก็เอาทิ้งได้ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็พวกยงพวกหญ้าอะไรพวกนี้ ก็เท่าที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีหญ้าแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปกวนมันแล้ว ไม่ต้องเข้าไปกวนมันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่านามันจะแห้งนะครับ แต่เราบุกเข้าไปในกลางนาเนี่ยครับ เราก็จะไปเดินเกี่ยวใส่เมล็ดข้าวนะครับ เอารวงข้าวมันอาจจะหักได้ หรือว่าเมล็ดมันจะร่วงนะครับ ทางที่ดีเราก็ไม่ต้องเข้าไปกวนมันแล้วนะครับ มีหญ้าก็ช่างมันนะ ปล่อยไปเลยนะครับ ก็ปีนี้เราก็ทำมาทั้งปีแล้วนะครับ มันได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ นะ ดูข้าวในแปลงนาของผมตัวนี้โอ้ยนะครับ เหลืองอุดหลุดอลาดปีนี้ที่ประเมินด้วยสายตาเนี่ยครับ ก็60กระสอบนี่ มีในใจแล้วนะครับมีในใจแล้ว60กระสอบนะครับ60กระสอบนี่มีในใจแน่นอนครับเพราะว่าข้าวมันรวงมันแน่นแล้วมันเยอะนะครับ รวงมันยาวด้วยนะครับ แต่มันก็มีข้าวที่เป็นเชื้อราครับข้าวลีบเชื้อราดอกกระถินมันก็มีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับ 5% 10% อย่างในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปที่ผม ทำออกมานะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็มันเป็นเชื้อราดอกกระถินนะครับ บางคนก็ว่าเป็นที่ปุ๋ยนะ บางคนก็ว่าเป็นที่เชื้อรานะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับอาการที่ ใส่ปุ๋ยเยอะหรือว่ามันเฝ้าปุ๋ยอะไรพวกนี้มันอาการมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับรวงข้าวมันจะ ลีบแล้วก็เป็นผงแป้งสีขาวเลยนะครับเวลาลูบมันจะเป็นผงปิวเลยนะครับ คือ มีปีหนึ่งที่ผมใส่ปุ๋ยรับรวงช้านะครับ เป็นใส่ปุ๋ยรับรวง ในช่วงที่ข้าวมันปริออกมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ปริออกมาบ้างแล้วก็คือมันเริ่มข้าวเริ่มสด นะครับภาษาบ้านนอกบ้านนาคือข้าวเริ่มสด คือข้าวมันเริ่มออกรวงแล้วอย่างเงี้ยครับเราไปใส่ปุ๋ยรับรวงอ่ะมันไม่ใช่นะครับ มันระยะการสะสมอาหารสะสมอะไร กว่าปุ๋ยจะหมดฤทธิ์เนาะ กว่าจะดูดซึมกว่าจะอะไรไปมันต้องใช้เวลา 15-16 วันนะครับ แล้วก็ข้าวมัน ก็ออกรวงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วมัน กินปุ๋ยไม่หมดนะครับปุ๋ยมันก็เลย มันเยอะเกินอ่ะมันทำให้ท่อน้ำเลี้ยงมันอุดตันหรืออะไรไม่รู้สักอย่างนะ มันทำให้ปฏิกิริยาในการออกรวงข้าวมันผิดปกตินะครับปีหนึ่งผมโดน ครั้งนั้นนี่ผมเข็ดหลาบเลยนะครับในการใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยนะครับ ผมจะใส่ในช่วงที่ข้าวมันกลมเท่านั้นนะครับ ข้าวกลมเท่านั้นถ้าเกิดว่าข้าวออกรวงปริออกมาแล้วนะผมจะไม่ใส่นะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีการพ่นดีกว่านะครับพ่นบำรุง เมล็ดอะไรพวกนี้นะครับแคลเซียมโบรอนหรือ ยาฮอร์โมนอะไรพวกนี้นะครับบำรุงทางใบจะดีกว่านะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าข้าวมันออกรวงแบบนี้แล้วนะครับอย่างในตอนนี้นะอย่างในตอนนี้คือข้าวออกรวงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ คือมันจบแล้วปีนี้มันจบแล้วทั้งหญ้าทั้งอะไรก็จบแล้วนะครับ คือเปิดเพลงนอนรอได้เลยนะครับ นั่งไขว่ห้างรอได้เลยนะครับ รอเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับชะลงชลาอะไรก็ไม่ต้องแล้วนะครับ คือว่ามันเขาผมพ่นไปแม่ผมพ่นไปประมาณ2 รอบ 3 รอบแล้วนะครับคือมัน จบแล้วถ้าเกิดว่าเราพ่นเยอะเกินไปเนี่ยมันจะสิ้นเปลือง แล้วก็ต้นทุนเราก็จะสูงครับ ต้นทุนสูงเกินไปนะครับมันก็จะไม่คุ้มในการทำนานะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำนาหมดไปหลายหมื่นนะครับ เราซื้อข้าวกินจะดีกว่าเนาะ เราซื้อข้าวกินจะดีกว่า คือปลูกข้าวแล้วเราจะต้องประหยัดกว่าซื้อกินนะครับ เราจะต้องคิดแบบนั้นนะ รวมไปทั้งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงคนอะไรพวกนี้นะครับ มันจะต้องถูกกว่าไปซื้อที่ตลาดนะครับ เกิดว่าคำนวณออกมาแล้วมันแพงกว่าซื้อตลาดหรือว่ามันสูสีกันอย่างเงี้ย เราไม่ต้องทำดีกว่านะครับ เราไปซื้อดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ อันนี้คือ การปลูกข้าวเราต้องคำนวณแบบนี้นะครับ นะ ก็ครับช่วงเวลายามเที่ยงก่อนจะเที่ยงเนาะนะครับ ก็ อากาศก็ ร้อนบ้างครับ ร้อนเป็นบางช่วงนะทีนี้ก็เริ่มบดแล้วนะครับเริ่มจะบดครึ้มๆอย่างเงี้ยนะ ครับ คือตอนเช้านี่หมอกมันมาแป๊บเดียวนะครับหมอกมันมาตอนเช้านิดเดียวเองครับ อยู่แค่บนดอยนะครับมันไม่พัดลงมาในที่ราบ อยู่บนสันดอยไกลๆนู่นนะครับปลายดอยนั่นแหละ เห็นมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าลมมันไม่พัดลงมาด้านล่างนะครับ อีกแป๊บดึงความแสงแดดออกมันก็สลายกลายเป็น ไอน้ำกลายเป็น เมฆเป็นปุยเมฆไปหมดนะครับ มันก็ไม่ได้ ลงมาข้างล่างนะครับข้างล่างก็เย็นนิดๆหน่อยๆนะครับเย็น เย็นแค่ธรรมดาไม่ได้เย็น เย็นเย็นเพราะอากาศไม่ได้เย็นด้วยหมอกนะเมื่อเช้าเนี้ยนะครับ อากาศก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปลูกข้าวนะครับ อย่างของผมนี่ก็ใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปกับบรรยากาศทุ่งนายามเที่ยงนะครับสวัสดีครับ